ไอผลไม้ปีศาจลูกแรกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับผม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ <laughs> เหมือนมีคนพยายามจะฆ่าผมฮะ โห ผมแตกแน่เลยอะ เนาะผมขอลงก่อน ผมก็อยากจะวัดกับเขาเหมือนกัน เหมือนเขาจะแบบอยากสู้กับผมมากเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ผมแค่มาเอาผลไม้ ผมแค่มาทำคลิปตามหาผลไม้ปีศาจนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ TKSG นะฮะ หรือเรียกอีกอย่างว่า The King Song Game นะครับผม ใน part ที่สามแล้วนะครับผมตอนนี้ในเกม Roblox นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาหา ไม่สิ ต้องเรียกว่าตามล่าผลไม้ปีศาจนะครับผม เราจะมาตามล่าผลไม้ปีศาจนะครับ ว่าในเมืองทั้งเมืองเนี่ยทั้งแมปเนี่ย มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างครับ โอ้โหอ่ะ เราจะเริ่มการค้นหาแล้วนะครับผม และแล้วเราก็เจอครับผลไม้ปีศาจลูกแรกนะครับณเกาะตรงนี้ครับผมที่มีสนามมวยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมคือเกาะไอผลไม้ปีศาจลูกแรกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับผม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ <laughs> เหมือนมีคนพยายามจะฆ่าผมฮะ โห ผมแตกแน่เลยอะเนาะผมขอลงก่อน ผมก็อยากจะวัดกับเขาเหมือนกัน
Nope.
เหมือนเขาจะแบบอยากสู้กับผมมากเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย ผมแค่มาเอาผลไม้ ผมแค่มาทำคลิปตามหาผลไม้ปีศาจนะครับ ซึ่งเราก็เจอแล้วครับผม ก็คือลูกตรงนี้นั่นเองครับ นี่ครับลูกแรกในเกาะนี้เลยครับผม ลูกแรกจะ drop แถวๆนี้นะครับ ก็ใครมาหาก็ลองเดินหาได้นะฮะ เนี่ยผมเจอตรงต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยเนี่ยลงมาปุ๊บเราจะเกาะพอดีครับผม เราจะเจอพอดี แล้วผมก็โดนฆ่าจนได้ <laughs> ปกติครับ เกมแบบนี้ โอเค ต่อไปนะฮะ เราจะเดินหาลูกที่สองต่อนะฮะ มาดูกันนะครับว่าเราจะเจอ ผลไม้ปีศาจกี่เกาะกี่ลูกนะครับผม <laughs> ในคลิปนี้กี่ลูกครับผม เจอแล้วนะครับลูกแรกนะครับ ไปตามหาลูกที่สองกันต่อครับผม โอเคครับผม แล้วเราก็มาเจอลูกที่สองนะครับ โห น่าจะเป็นผลลาวานะครับเนี่ย ครับผม ก็คือเกาะนี้ ผมรู้สึกว่าผมเคยได้ตรงนู้นนะ น่ะ ตรงนั้น ตรงที่เมาส์ผมชี้ไปครับ แปลว่ามันจะสุ่มครับผม แต่เกาะนี้ผมว่าได้ชัวร์ครับผม ส่วนมากผมก็จะได้ผลไม้ปีศาจจากเกาะ เกาะนี้นะครับ เนี่ย เกาะที่มีประตูวาร์ปด้านบนนะครับ อันนี้คือประตูวาร์ปนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปหา อีกลูกนะครับ ถ้าเจอ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเจอนะครับผม อยู่เมืองนี้ครับ อีกลูกหนึ่ง ที่ เท่าที่ผมรู้นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่เมืองนี้แล้วครับ
Run.
และแล้ว <laughs> เราก็เจอลูกที่สามครับ ซึ่งมา drop อยู่บนหลังคายิมครับผม บางคนบางคนอาจจะงงว่ายิมคืออะไร นี่ครับยิม สถานที่ออกกำลังกายครับผม ดู โอ้โหย ผมก็ว่าหาตั้งนานนะ สรุปว่ามันสุ่มเอานะครับผมว่าจะ drop ตรงไหนนะครับ ผมจะสรุปให้นะครับว่า เอ่อ ทำไมคลิปนี้มันมีสาม แค่สามสถานที่ที่ผมไปหานะครับ เนื่องจาก ทั้งเมืองครับผม ทั้งเมืองเริ่มต้นที่เราเกิดมานะครับผม มันมีอยู่สาม แค่สามสถานที่นะครับ ที่ drop เอ่อ ผลไม้ปีศาจนะครับผม สำหรับที่ผมคิดนะฮะ เพราะว่าผมเจอแค่สามเมืองนี้จริงๆครับ เมืองแรกผมจะเรียกว่าเมืองยิมครับผมเนี่ย เมืองที่มียิมเนี่ยที่มีสะพานเชื่อมนะครับผม ส่วนเมืองที่สองนะฮะ ผมจะเรียกว่าเมือง เมืองลานประลองต่อสู้แล้วกัน <laughs> ผมจะเรียกว่าเมืองลานประลองต่อสู้ครับ เมืองที่สองนะฮะที่ drop ผลไม้ปีศาจ ส่วนเมืองที่สามก็คือ เมืองหลังเมืองยิมนะครับ ผมจะเรียกว่า เอ่อ ธรรมชาติสีเขียวกัน <laughs> เมืองธรรมชาตินะครับผม ก็คือเมืองหลังอันนี้ครับ หลังเมืองยิมนะครับผม บินไปก็ถึงนะฮะ ก็มีอยู่สามเมืองนี้หลักๆนะครับ ที่สามารถหาผลไม้ปีศาจได้นะครับ ครับผมก็ <laughs> คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรข้อมูลอะไรตกหล่นนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และผมก็ขอให้ทุกคน หาผลไม้ปีศาจกันได้ ทุกคนนะครับผม ขอให้ได้ สิ่งที่มันดีๆนะครับ ผลไม้ปีศาจแบบแรๆไปเลยครับผม แบบ โหดๆนะครับ <laughs> ครับผม ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ